สรุปกิจกรรมคืนสู่ธรรมชาติฝาเงินมาแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะวันพรุ่งนี้นะฮะวันที่ สิบ สิบโมงกิจกรรมใหม่มาอีกแล้ว แต่กิจกรรมนี้พิเศษนะครับ เป็นกิจกรรมที่ว่าสู่ธรรมชาติเป็นการเตรียมตัวนะฮะเพื่อเข้าสู่ Pokemon GO Wild Area นะฮะสองพันยี่สิบห้า นะฮะกิจกรรมนี้เด็ดเด็ดมีของเด็ดนะฮะเดี๋ยวไปดูตอนท้ายนะฮะ ก็คือเจ้าฝาเงินนั่นเองนะฮะกิจกรรมสู่ธรรมชาตินะฮะ Into the Wild นะฮะก็เป็นกิจกรรมที่เตรียมตัวก่อนเข้าสู่นะฮะ Wild Area นะฮะ ก็ระยะเวลาอีเวนต์นะฮะวันจันทร์ที่ สิบ เวลา สิบโมงนะฮะจนถึงวันศุกร์ที่ สิบสี่ นะฮะเวลา สองทุ่มนะฮะแล้ววันที่ สิบห้า เราจะเข้าสู่ Pokemon Go Wild Area นะครับ เอ่อเรื่องราวของอีเวนต์นะครับหรือว่ากิจกรรม นะฮะเราจะได้เจอกับ ลูเกีย Shadow โฮโอ Shadow นะฮะการเปิดตัวของฝาเงินนะฮะ แล้วก็กิจกรรมตีบอสนะฮะซึ่งผมโอ้โหท่าทางอาทิตย์หน้าผมต้องไลฟ์ตลอดแล้วมั้งครับ นะฮะแล้วก็ โปเกมอนอย่างคาปูทั้งสี่ตัวจะได้ท่าโจมตีพิเศษนะฮะธรรมชาติพิโรธถ้าเราตีบอสด้วยนะครับ เป็นท่าที่ดีนะ โบนัสอีเวนต์ครับนะเพิ่มจำนวนตีบอสระยะไกลสูงสุด สามสิบ ครั้ง โอ้โห นะฮะใครชอบตีไกล นะฮะใครอยากตีตอนผมไลฟ์ ทุกเย็นนะฮะเรามาเจอกันตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะฮะเพื่อตีบอส ลูกงลูเกียอะไรว่าไปนะฮะวันละ สามสิบ ครั้ง นะฮะแล้วตีบอสระยะไกลไม่จำกัดนะฮะวันที่ สิบหกไอ้วันที่ สิบห้า สิบหก ก็คือช่วง Wild Area นั่นเอง นะฮะสามารถใช้ ที เอ็ม ท่าชาร์จนะเพื่อเปลี่ยนท่าระเบิดอารมณ์ของโปเกมอน Shadow ได้แล้วอ่าใครรออยู่มาแล้ว นะครับ พรุ่งนี้นะเริ่ม แล้วก็โปเกมอนที่จะพบบ่อยในธรรมชาตินะครับอาโลล่ารัตทาท่านะฮะหรือว่าโครัตตาอาโลล่าเนี่ย ตัวนี้ร่างสองนะฮะอ่าเป็นโปเกมอนมืด normal นะฮะโปเกมอนพลังจิตหรือโปเกมอนผีเนี่ย ตีเขาไม่เข้าเลยนะเก็บไว้ร่างสองเนี่ยผมเคยเอาไปตีมิวทูชนะมาแล้วนะ โดยที่ตัวมันไม่เป็นอะไรเลยนะครับอ่า ก็ต้องลองดูครับ แล้วก็เซเบอร์ไอครับหา candy หา shiny ว่าไป คิบาเนียก็เช่นกันเนี่ยนะฮะคาวาฮาวนี่มีไอ้นี่นะเมกาด้วยนะต้องหา candy เพื่อดัน นะฮะโจนโรเนโกะนะฮะ โอ้ยนะฮะอุ้ยยุงกัดนะฮะแล้วก็คอตตอนีนะตัวนี้ร่าง นะฮะเขาไป พี วี พี ได้นะเออสกากี้ก็เช่นกันนะ พี วี พี เก่งนะครับ ร่างสองเขานะแล้วก็เอาไปตีสกากิได้นะครับร่างสอง สปริตซีครับอ่า พี พี ได้ครับสวอลิกครับ พี พี ได้ครับคาบิงครับ พี พี ได้ครับ นะแล้วก็ คูซุเนะนะฮะนิคิดนะฮะแล้วก็พาปีมอตจินะครับ ก็ตัวนี้ก็ พี พี ได้อยู่นะครับ สองตัวนี้ยังไม่มี shiny นะตัวบนมี shiny หมดแหละนะครับ แล้วก็บัตเทิลแม็กครับบอสหนึ่งดาวครับ เป็นแล้วนะครับตัวนี้เก็บไว้ร่างสามมีเมกาด้วยตีเอ่อไดแม็กก็ได้นะครับ เผื่อเราต้องเจอนะฮะเอาไปเป็นตัวแท้งเอาไปเป็นตัวตีได้นะร่างสามเขาน่ะ นะฮะ แล้วก็บอสสามดาวนะฮะเซเบอร์ไอครับอ่าตัวนี้ก็มี เมกาใช่ไหม และบอสสี่ดาวครับท็อกซิซิตี้นะฮะตัวร่างเสียงสูงกับร่างเสียงต่ำ นะฮะตัวนี้ ก็เก็บไว้นะฮะเอาไว้ตีบอสได้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ไดไอกิกะแม็กนะถ้าเก็บเอาไปตีก็น่าจะเป็นกิกะแม็กตัวนี้ก็เก็บไว้แท้งแล้วกันนะฮะ แล้วก็ตีบอสสุดพิเศษที่พูดถึงก็คือตีบอสชาโดครับ วันที่สิบทั้งวันลูเกียกับโฮโอมานะฮะผมก็จะไลฟ์ตีบอสนะฮะวันที่สิบก็คือวันพรุ่งนี้ ช่วงเย็นๆแล้วกันนะครับช่วงเย็นๆนะมาตีบอสกับผมได้ นะฮะวันที่สิบเอ็ดครับเทปูกับ คาปู นะโคเคโคกับเทเทฟูสองตัวนี้นะฮะ ก็จะมาไลฟ์เช่นกันนะครับได้ท่าพิเศษด้วยนะฮะของดีแล้วก็นี่ฮะไม่ควรพลาดครับตีบอสห้าดาวครับ นะฮะ เนคอสมาแผงคอแห่งสนธยาครับนะเราจะมาไลฟ์ตีกันนะฮะ แล้วก็จะได้ไอ้นี่ด้วยนะ ไอ้เม็ดพลังอ่ะนะฮะหินพลังเอาไว้ฟิวชั่น แล้วก็นี่ครับ บูลูลูกับเรฮิเรตัวนี้ พี พี ได้นะหลายตัวก็เอาไป พี พี ได้แล้วนะครับ ก็เก็บไว้ด้วยนะฮะได้ท่าพิเศษนะครับ แล้วก็นี่ฮะเนคอสมาปีแข่งรุ่งอรุณนะฮะตัวนี้เราก็จะไลฟ์ตีกันนะฮะสงสัยไลฟ์ตีกันทุกเย็นนะครับ อ่ะก็ยาวๆไปแล้วกันนะช่วงเย็น แล้วก็แน่นอนนะฮะเนี่ยเอาเอาชนะเนคอสมาได้นะฮะจะได้รับพลังโซล่ากับลูน่าเพื่อฟิวชั่นโปเกมอนนะครับคือถ้าตีแล้วเนี่ยนะครับได้อะไรก็ช่างมันนะครับได้อะไรก็ช่างมัน นะครับแต่นะฮะเนคอสมานะครับ หาตัวที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าเวลาฟิวชั่นเนี่ยมันจะไม่สนเลยว่าคุณจะมีสิงโต ไอ วี เท่าไหร่ นะฮะหรือ ไอ้ค้างคาว ไอ วี เท่าไหร่นะมันจะนับที่ ไอ วี ของเนคอสมาเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นตีหาตัว ไอ วี ดีๆด้วยนะฮะเพื่อเอาไปฟิวชั่น นะฮะฟิวชั่นแล้วอย่าถอดออกนะครับงั้นเสียเสียไอหินพลังงานนี่อีกนะครับ แล้วรางวัลสุดพิเศษนะครับสำหรับคนที่ซื้อตั๋ว Go Deluxe นะครับจะได้รับฝาเงิน นะฮะไอ้เจ้าฝาเงินเนี่ยนะฮะก็จะไปเพิ่มค่า stat นะฮะหรือ status ของโปเกมอน ค่า Attack นะครับ Attack อ่า Defense เอช พี ค่าใดค่าหนึ่ง นะเพิ่มได้ถึงเต็มเลยนะครับ แล้วก็ได้ Darkrai Shadow นี่โอ้โหนี่น่าสนใจนะเพราะว่าตัวนี้แลกไม่ได้นะครับ ตัว Darkrai แลกไม่ได้เพราะฉะนั้น โอ้โหผมว่าผมต้องซื้อแล้วล่ะ <laughs> แล้วก็ มีทรงผมอ่ามีไอเทมพิเศษเครื่องหงก็หอมว่าไป นะแล้วก็คงได้เจ้าหมีนี่ด้วยแล้วก็เสื้อผ้านะครับอ่ะ ทีนี้ ไอ้ฝาเงินเนี่ยนะครับมันจะเพิ่มค่าใดค่าหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปพิเศษอีกคลิปหนึ่งสำหรับฝาเงินแล้วกัน นะว่าผม คิดว่าจะเอาไปทำกับตัวไหนนะครับทำกับตัวไหนอ่ะเดี๋ยวมาดูของผมซึ่ง แล้วแต่คุณชอบเลยคุณชอบตัวไหนตัวนั้นเลยครับ นะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็โบนัสต่างๆผมไม่พูดถึงนะถ้าใครซื้อตั๋ว Deluxe ถึงจะได้ฝาเงินนะเออแล้วก็ได้ Darkrai ด้วยนะเออตัวนี้คุ้มนะ Darkrai นี่เพราะว่าตัวนี้เป็นโปเกมอนพิเศษนะเป็นโปเกมอนมายาแลกไม่ได้ นะครับ ยิ่งเป็น Shadow อีกแลกไม่ได้ใหญ่เลยนะครับอ่ะประมาณนี้ครับผม ก็ ทุกวันตอนเย็นเราจะมาตีบอสกันทุกวันนะครับผมก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะฮะกด subscription ไว้นะครับบอสอะไรเงี้ยอยากตีก็มันตีได้สามสิบครั้งอะยาวๆเลยผมไลฟ์ตั้งแต่เย็นยาวคุยกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับก็ขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนช่องนะฮะที่เป็นผู้สนับสนุนค่ากาแฟกับค่าอาหารกลางคืนมาโดยตลอดนะฮะอันนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะถ้าใครยังไม่ได้สนับสนุนก็สนับสนุนผมได้นะฮะค่ากาแฟยี่สิบบาทต่อเดือน นะฮะค่าอาหารกลางคืนห้าสิบบาทต่อเดือนเองนะฮะหรือนะฮะกดช่วยกด subscription กดไลค์คลิปก็ได้ นะฮะก็ถือเป็นการสนับสนุนเช่นกัน นะครับแล้วก็แน่นอนครับใครกดไลค์ขอให้ได้ shiny
ออกไปลุยกันเลย ออกไปลุยกันเลย เดินไปด้วยกันไม่ว่าแดดหรือฝนโปเกมอนโก โลกนี้สดใสทุกยิ้มทุกเส้นทางมีเรื่องใหม่ให้ค้น